เฮ้ยคาตูมีคาตูมีฮัลโหล
โอ้ในบ้านเจ็บหลาย
เสาไฟ
ในบ้านเจ็บหลาย
พบศัตรูแล้ว
ดาวดาว
นี่คุ้มโยนระเบิดขึ้นมาน้อง
บ้านเขียวลังสุดท้ายบ้านเขียวลังสุดท้ายเลย
ที่มันเหลือตัวเดียว
ตายไปตายไป
บอยนี่มันแลนหมุนอยู่นี่
เออหมุนอยู่ใส่
แม่งเอ้ยโทรศัพท์ยิงคน ถึง2 เมตรจะตาย
เอาว่ามันยิงตะโดดแล้วเว้ยเอาว่ามันได้ตะโดดแล้ว
ไปเบิ้งสเต็ปหมุนมันอยู่พี่ แลนหมุนอยู่ผู้เดียว แลน
ลงมาเห็นมาถอยเด็กใต้ตีนหน่อย
เฮ้ยหลัง
เห็นตัวดึงลงมาอยู่ฝั่งพูน
พบศัตรูแล้ว
อายุบ่
อะไรได้บ้านฟ้า
คุยบ่
ยืนใส่เบียงรถกูเอาตัววะแตกเลยบ้านฟ้า
ไกล
เดี๋ยวมันตายผู้ใดวะ
บ่ได้ยิงไอ้บ่ได้ยิงมันคนละตัวหมอ
ไฟเต็มเลยเสาไฟเสาไฟเต็มเลย พบศัตรูแล้ว เสาไฟ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวสอง โอ้อยู่ไก่ห้อง
มันอยู่ใต้ตีนเขานี่เปล่านี่มันอยู่หอดไก่ก้อนยังไง
อ๋อมันเอาหอดก่อนเอาหอดก่อน
แม่นบ่เฮ้ย มันหอดก้อนได้น่ะเอาแม่นสวยมันอยู่ตรงนี้
นี่เพิ่งลงนี่เครื่องดีดนี่ ผมไม่มีปืนได้ โอ้
อย่าโออย่าโอ
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้ไก่มันอยู่ตั้งหัวนี่
ใช่วะ
ไก่มันยิงผมละ
เฮ้ยมึงเจ็บหรอ
ที่
ไม่ให้ยิงด้วยเลย
ไหนดาวดึงอยู่ไหน
โอ้จะเสียสวยเนาะ
มองหน้าลงสองตัว ผมขึ้นเช่นเนี่ยบ่วะ
บ่ไม่ไฟวางระเบิดเหรอ เจนเนาะฟ้าเลยเหมือนกัน ยโสธรฝนกำลังมาพอดีบู๊ไปเนาะ ฝนกำลังตกพี่น้องนะ โอ้ยอากาศดีเยอะมันเอามาหลายมือแล้วเนี่ยเพราะว่าตกก็ดี เอาห้อนเลยห้อนหลายมือมันเอาแล้วตกแล้วเนาะ
ตกว่าแล้วมันล่มนี่แล้ว
มันที่เขาย้ำบักม่วงล้นตัวไหนเนาะเนาะวะบักม่วงสีล้นหลายเลยย้ำเนี่ย
ย้ำบักม่วงล้น
ฝนตกนี่หาเก็บบักม่วงแล้วฝนเศร้าม่วงล้นนะมัน
Happy birthday ครับอ้ายไก่ไม่ได้มาดูนานคิดถึง
เอาละฝนนี่สิ
อุ้ยขอบคุณน้องปลายปลายว่ะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อหลายเด้อ เป็นไง แม่นบ่ล่ะ คนหัวใจไอ้เด้อหล่ะเด้อขอบคุณครับ อยู่ดีมีแห้งได้ล่ะไอ้รถสตรีมจากโมงไอ้กับประมาณจัก6 โมง 6 โมงนี่แหละไอ้สตรีม2 ชั่วโมงครับ เฮ้ยเดี๋ยวตีว่างไอ้กับว่าเปิดเลนที่ก็ละครับผมคันตีไอ้ว่างไอ้กับเปิดเลนของเรื่อยๆเนี่ย คันตีที่ทีมงานไหนมาเนี่ย
บ่
เอามาไหมตัวบ้าวะ
บ่ข่อยถามว่ามีไผพ้อ M4 1บ่
อ๋อเสียบ้าแล้ว
มี10 28อัน
ไอ้โคตรหล่อเลย พูดอย่างนี้สิพี่เขินนะว้าว
มึงอยากได้หยัง
โอเค
มึงอยากได้หยัง
<laughs> เจอตามพี่เกียรได้ที่สองบลาเอาตัวบลาที่ได้ไปซุปมูน่ะ แม่ตัวบ่ เว้ยได้ไปซุปมูอ่ะยิงอยู่เทิงฟ้าน่ะ
เดี๋ยวไป
ดีแล้วนะล่ะดีแล้วงั้น ถือว่าตัวเฮ็ดให้ไอ้ได้คิวนะ
โอ้ผมขาด
ถึงแล้วค่อยไปเดี๋ยวเขาซีเอตัวแล้วเกมเนี่ยหาปืนเสียบเด่นปืนอย่างน้อวะ เกมนี้ถึงนะเกมนี้ถึงนะ
โอ้โหล่มแหม
พายุไปเลยเหรอ
ลม ลมแผล
ล่ม บ่แม่นพัดลมใหม่ล่มแบบพายุนี่
อ๋อลมพัดมาเข่าเลยล่ะ
แม่นแม่นอีหลีลมพัดเข้ามานี่
ลมมันแห้งมาหน่ะบ่เฮ้ย
อีหลีอ้ายลมบักแฮง
ว้าว ดีแล้วดีแล้ว
ผมย่าง100ปีได้สิล่ม
ไปเข้าสุสานกันนะ
เชื่อ มันไปใช้เบิดว่า M4 1ว่ะ
อยู่น้ำมันนี่แหละอัน
มึงยังไม่ได้ใช้ชิปดูดิเมื่อไม่นี้เอามาให้ไอ้ยืมก่อน
เฮ้ยมีตัวใต้ตีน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 
พบศัตรูแล้ว
ใต้ตีนไว้ท่านใต้ตีนกำลังไปได้
เอ็มโฟหนึ่งตรงอยู่น้ำบางนี่แหละเฮ้ยบุ้งมันแถวนี้แหละเบิ้งดีเบิ้งดีไอเห็นห้อยโดดด้วย
สวย มีขาหัน
มันโดดมากกว่า
มันแลนฟ้ามันแลนฟ้าอยู่เมื่อกี้
ลงมา
ผมไม่ได้ขึ้นหลังคาเนาะ มาละ
โฟสองนี่โฟสอง
สวย
หมูมันบ่แม่นอยู่หอดูดาวอ่ะ
แม่นแม่นนะอย่าแม่นนะมา
ยังกูได้ตัว M4 2
บอกเอ็มโฟสองไอเอาเถอะ ยังบาน ดีแล้วบาน
ว่าผมอยากลองเล่นบ้างไหมผมไม่ได้เล่น M4 3โดนละ
บาน อยากลองอ่ะดีแล้ว
งานโคตรโดนอ่ะ ได้เล่นแต่ M4 2
บ่มีตัวฟาร์มได้ไอ้ไก่
ตัวก็ฟาร์มเกมนี่ตัวก็อัพเอาเอ็มโฟสามเลยตัวบาท
มีชิปอยู่อันเดียวเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยตัวก็ซื้อรถเดิน
ซื้ออีหยังมีเหรียญอยู่300นี่
บ่ตัวก็เก็บตัวบาท <laughs> ตัวเก็บเหรียญว่าอะไรอีกเหรอตัวก็ค่อยๆเก็บไปแล้วไอ้เก็บซอย
ว่าเป็นไงว่าเป็นไง เก็บได้เยอะเก็บได้
มีบ่ครับทั้งหอบ่มีบ่
บ่มีครับบ่มีฮอดตัวฟาร์ม
เอาวงเลยดิ
ใจเย็นนะซ้อมกัน
มาซองเบิ่งค่าตู่กัน
สามไซกาฬสินธุ์ฝนตกแห้งกันอะว่าสั้นบ่ อย่า
อยู่ทางพุ่นน่าสิตกแล้วล่ะทางนี้ลิ่นๆแล้ว
แม่นบ่
เป็นอะไร
เอาว่าลมมาแห้งเลยพายุไปหน่องนะ
สองมือเอ้ยนี่ตัว ห้าขว
ตัวยี่ใส่อาบัน ภูเขาปะ
นี่เจ้าดีดมาน้ำข่อยนี่
ว่าอายุเปีย
แม่ได้มันหัวกะลงแต่ว่ามันท่านได้มีปืนอยู่นี่
ตัวขาวๆนะ
มันมีปืนอยู่บอกหนึ่ง
ตกลงมีหรือบ่มีวะ
มี
เดี๋ยว
แต่ว่ามันแล่นไปหาเซียวมันแล้วไอ้นี่กับเซียวมันยืนยิงฟรีอยู่เนี่ย
ตัวยิงฟรีเลยอัน
คอยเปิดเลยนะ
เอาเลยอันเอาเลยเอาเลย
ไปเลย
เอ้ยจะดาวนึง
หวา
เอาหัวแม่ง
บานทำได้
<laughs> ตัวเล่นเลยตามสะดวกตัวเล่นไม่รู้ได้ว่าตัวดอกบานนั่น
แล้วเขา กูเทียพลัมมันใหม่คอยเปิดได้คัน
เจ้า
หมู่ประมาณเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยตัวเล่นน้อยตัวยิงหลด หวาโอ้ผู้ใดมันต้องเป็นชิแหม
ดาว ตาผมอีก เออมาไหวปะ
ไปด่ามัน
ดีแล้วบานดีแล้วบาน
ดาวดาวดาว ไอ้ทำบานได้ลงเลยเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
ยิงกกขาค่อยมาข้างอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
นี่เอฟโฟเรื่องหนึ่งนี่มาเอา
M14 M14 2อ่ะ M14 2เนี่ยศพเนี่ย
ใจ ใจเสียงพยายจังเลยอ่ะ
มีรถมามีรถมาทั้งหัวเนี่ย
ไปว่ะ
รถมาใกล้เด้อ
อ๋อมึงคือมาเครื่องปีแค่
เอาไม่แตกเอาไม่แตก
โดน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  สนานเนาะ
ที่บนเนิร์ฟแน่บ่ รถมอไซค์นี่
บ่ถือบ่ถือ ใจเย็นนะ เล่นมึงเนื้อแถวนี้กว่าอะไรเนื้อบีไม้นะฮะแต่ว่าหลบได้โซนกันเลย ปฏิบัติแจ้งเตือนหนู3-4 รอบพุ่นว่ะปาดแม่นบ่ ขอมีความสุขหลายๆล่ำไม่รู้เนี่ยครับผม มองสาแก้วบ่ตกเพิ่น บนบอกคล้องมันบ่
ลำไปด้วยกล้วยไงคำสา
ว้า
โอ้ตายเลยโซนซะเนาะไอ้ปอยแม่กู
ทันอยู่ครับ ถึงอ๋อได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกมันมา ว่าอยากได้ปากสามนะ
ตายสามใบบ่มีว่ะ
ผมมีอย่างนะยูเอ็มพีผมอะเอาบ่
เอาอยู่ ใส่อันเอ็มโฟเดี๋ยวเขามีเก็บเสียงมาแดกเอาเขาบ่เล่นเก็บเสียง
ผู้ใดมีชีพอันหนึ่งขออะไรบ่
เอานี่มาเอาเหรียญกับอ้ายเหนียว
เอาไป
มามา จะเป็นบุญมากๆเลย
เนี่ยเอาเก็บเสียงเก็บเสียง
เอานี่เหรียญ
โอ้
สวยซื้อให้บานซื้อให้บาน
มีตัวมีตัว
ครบเลยได้
ฮะ
ใส่ว่าซื้ออะไรวะ
แตกแตก
ผมเลยเด้อ เราผมเลยเด้อ
เอ้าอยู่นี่ตัวนี่ ตายปะตายปะ
เจ็บ
อยู่ซีวีปะ ไอ้วะเขียวไอ้วะเขียวไอ้วะเขียว
เบิด ตายตาย
ดากวะ จับดาก
นี่ไอ้ใกล้
เอาไหมเอาไหม
แคบดากเรื่องนึง
เอาเร็วเลย
โดสอง
แสบดักสองไง
นี่หยัง
ผมได้
ตักบ่
ไอ้ดิซิบอีกอันนึงอ่ะให้เอาวะมีซิบเยอะ ตัวแสดงมีครบเบิดอ่ะ
แม่น
เปิดรถบาน
แต่ว่าหลังค่าตูนี่อ้าย
รู้อยู่ดอก <laughs> ว่าชมมัน
ข้างหน้านี่ใกล้มันขึ้นสองตัวอยู่เด้
ผมไม่ได้เอาเปิดจุดมากไงผมเลยบ่อยากเปิด
เดี๋ยวเปิดเลยตัวจะสิได้เกิดนะตัวว่าเปิดตัวว่าได้เกิดนะ
<laughs> ผมวงทางค่าตูกัน
ตะกี้นี่มันขึ้นได้โดนอยู่เด้
ให้ว่าดีขอให้ไม่ปวดหลังนะโอ้ขอบคุณครับพิมพ์ชนก
เดี๋ยวมันหาก็ลงอยู่ข้างหลังน่ะ มันเข้าไปหาน่ะบาน
เออค่าตูมีค่าตูมีฮัลโหล
โอ้ในบาดเจ็บหลาย
ค่าตูมีไอ้ค่าไฟโคตรเจ็บ
ในบาดเจ็บหลาย
พบศัตรูแล้ว
ดาวดาว
ดาวหนึ่ง เหลืออีกเหลืออีก
ยังดาวอยู่ได้ไหมต้องเหลือแหละนี่แหละตัว
โอ้มันพากันเล่นแต่แสบดากัน
มันเฮ็ดมันเฮ็ด
ผมไม่ใช่
ไอ้เขาต้องไป เดี๋ยวคอยไปช่วยบักบานกันด้วยใกล้เด้อ
ตัวเฮ็ดนะพุ่นตัวหนาว
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยมึงอยู่เนินมึงยังคุ้มโยนระเบิดขึ้นมาน้องปอบเอ้ย
บ้านเขียวหลังสุดท้ายบ้านเขียวหลังสุดท้ายเลย
ไอ้ว่าหนาข่อยเหลือที่มันเหลือตัวเดียวนี่
สวย
แสบตากูมึง
เสียบดาบว่าสวย ตัวเด็ดปืนนี่ยังวะคือเด็ดM4 แม่นวะ
มันถือระเบิดน้ำแข็งข่อยแสบดากอยู่นี่
อ๋อ คอยเราบ่ได้เล่นเครื่องห้อนไว้พวดนั่นน่ะแม่นเหรอ
เขา
ครบแล้วเด้อเบอร์3
พูดแล้ว
ครับครับ
ดีแล้วดีแล้วบานจะเกิดมันจังหวะดีละบานจะเกิดอ่ะ
เกิดละ
มาไหมสวัสดีครับรักคนนี้ครับไอ้คือว่าไปยิงตูด ไอ้คือไปยิงตูดเขาว่า กับมันเห็ดอุ่นหลุดอยู่เนาะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยมันแลนจูกันแลนหมุนมันแลนหมุน มึงโซ่สเต็ปมึงโซ่สเต็ปแม่งหยัง
<laughs> เออได้ว่าได้ว่าหมอได้ว่าหมอ ตายไปตายไป
บอยนี่มันแลนหมุนอยู่นี่
เออหมุนอยู่ใส่
แม่งเอ้ยโซ่สารยิงคน ถึง2 เมตรก็ตายอีห่า
เอาว่ามันยิงตะโดดแล้วเว้ยเอาว่ามันได้ตะโดดแล้ว
ไปเบิ้งสเต็ปหมุนมันอยู่พี่ แลนหมุนอยู่ผู้เดียวแม่ข่อยตั้งไอ้ว่าแลนหนีจากมันแม่
ลงมาเห็นมาถอยเนี่ยใต้ตีนเนาะเนี่ย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
รถรถรถ ดาวดาวดาวชุบไอ้ชุบไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยลงรถดิตัวเอ้ยตัว
ไอ้มีไอ้ว่าหลายบ่ขอไอ้ว่าได้
อยู่ในลงรถได้ลงรถดิ
เอาแม่นี่
เห็นตัวดึงลงมาอยู่ฝั่งพูน
พบศัตรูแล้ว
เอาอายุบอกไอ้ว่าน่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
เดี๋ยวมัน
พอละไอ้ชีลูกละ
สวัสดีวุฒิในครับพี่สวัสดีครับผมได้หลายเด้อ
เอ๊ะน้ำไผ่น้ำ
นั่นละได้มันฟ้า
ตุยบ่มันภาพ
ยืนใส่เบียงรถกูเอาตัววะแตกเลยบ้านพัง
อยู่ตรงไหนไก
ทั้งบ้านน้องตุ๋ย เราแตกแล้วแตกแล้ว
เล่นเล่นขวาว่า
ว้าว
ไม่มีของเลย
วงจบ วงจบเนิ่น
เฮ้ยเหลืออุ้ยเหลือเป็น10ตัวเลยนะถู
เฮ้ยตู้ชุบไอ้ตู้ชุบตู้ชุบตู้ชุบ
ชุบไหนวะ พูดอ่ะ
นี่ตู้ชุบนี่
พบศัตรูแล้ว
โตจัดเลยโตจัดเลยบัน
ได้ไอ้ ต้อง
ไอ้เกี่ยวว่ามึงเห็นได้
เดี๋ยวไปเถอะมันตายผู้ใดวะ
บ่ได้ยิงไอ้บ่ได้ยิงมันคนละตัวหมอ
เสาไฟเต็มเลยเสาไฟเสาไฟเต็มเลย
พบศัตรูแล้ว
เสาไฟเต็มเลย
เอา
ดาวหนึ่งดาวสอง เดี๋ยวตีโอ้บอกความเลย
ใส่ว่าเสาคือว่าอันตู้ชุบเลย
มันแล่นไปเสาไฟเบิดละไอ้
มันยังด่าอยู่มั้ย
มันบ่รู้ว่ามันเหมือนตีไปนะ ได้สามตัว
เฮ้ยหลังเสาไฟหรือเปล่ามันด่าเดี๋ยวนะ3ตัวนะ
เออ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 ได้
ใช่ไอ้ต้องอยู่รอๆนี่ล่ะ
เออจะให้ได้ขามันเนี้ยบางเจ้านั่นน่ะ
ฟังพูดละฟังพูดละ
ยิ่งใหญ่ยังยิ่งห้องแต่ว่า
ไม่เห็นว่าไอ้
ว่านางโกโซอยู่วะโอ้ของหลายวะซุมฮาเนี่ย
โอ้มันอยู่นี่เบิดเลย
สวยสวย อันดีตัวไป ทำอย่าง
เขาเล่นริมนี่ไปก่อนริมเนื้อเนี่ยก่อนหัวเวงวงบีบ
บ้านสองชั้นนะไอ้ สี่ตัวอยู่นั่นเบิดเลย
ฟังนี้บ่ค่อยดีว่ะ
แมนวงสิบีบไปหามันหน่อยวะ
ตอนนั้นมันเล่นยาก บ้านอยู่บ่ได้มันอยู่บ่ได้ ต้องเล่นเนินหม้องนี้
ตัวลงฟังพูดแหละจากไรลงฟังพูดแหละ
นั่นเด็ก อยู่ไสวะอยู่ในเครืออยู่ในอัน
พบศัตรูแล้ว
อันเดี๋ยวมันแล่นตูดูโลโลอยู่นั่น อยู่ใต้ดินนะฮะจังไรน่ะ
เออมันกลุ่มยิงง่ายเยอะมันกลุ่มยิงง่ายเยอะ
เออเจ็บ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 
ไอ้
พบศัตรูแล้ว
ตายแม่งเอ้ยคือยิงแห้งแล้ววะ
ไอ้แค่เจ็บ
วงกูว่าไปหามันอีกนะกูว่า ซุ่ม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งระเบิดไผนี่
บักตัวมาเข้าไปเลยอายุเนี่ย
มันอยู่ไอ้วอลเขียวอยู่ตัวหนึ่งตัวเดียวไอ้คน เอาไปไหนแล้ว
สวยไอ้วงอยู่ตะลุม
เอาหมดตี้เหรอเออบักปอบเอ้ยโซน้ำหนาวบักฮาเนี่ยเอออย่าอยู่ดีหลายอยู่ซีรีหลายวะ เออจื้อบ่ไม่อยู่รีครั้งรีเนี่ยฮาเนี่ย ว้าว